สิ้นครูการการุณวงศ์นักแต่งเพลงชื่อดัง เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา วงการเพลงลูกทุ่งได้สูญเสียครูเพลง ครูการ หรือนายบารมี การการุณวงศ์ เจ้าของบทเพลงอมตะ เช่น บ่เป็นหยังดอก รู้ว่าเขาหลอก และจะขอก็รีบขอ เสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยโรคติดเชื้อในกระแสเลือดด้วยวัย แปดสิบ ปี Thaithai News ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของครูการ แต่ผลงานและชื่อเสียงของครูยังคงอยู่คู่กับวงการลูกทุ่งไทย วันนี้ก็เลยขอนำประวัติของครูมาเล่าให้ฟังกันค่ะ ครูการการุณวงศ์ ชื่อจริง บารมี การการุณวงศ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ที่อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก เริ่มเข้าสู่วงการเพลงเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสาม โดยสมัครเป็นนักร้องนักแต่งเพลง ประจำวงดนตรีเบนจามิน ประเดิมแต่งเพลงแรกให้กับครูเบนจามินร้อง ชื่อเพลง สุดไม้สอย แต่มาดังมากๆเมื่อแต่งเพลง ไข้ใจและรอคู่รำ ให้กุศลกมลสิงห์ร้อง หลังจากนั้นก็แต่งเพลง ลาก่อนบ้านเกิด ยำหัวใจ และคนที่ผมรัก ให้มานพแก้วมณีร้องก็ดังเหมือนกัน ในปี พศสองพันห้าร้อยสิบ ได้ร่วมมือกับสมัยอ่อนวง ก่อตั้งวงดนตรีสมัยศิลปินขึ้น แต่งเพลงให้กับสมัยอ่อนวง และนักร้องอื่นโด่งดังมากมาย เช่น แสบหัวใจ ร้องโดย พรชัยสร้อยเพชร รักกับพี่ดีแน่ คนสมัยนี้ อยู่ดีกว่าตาย บ่นแก้กลุ้ม ร้องโดย ดำแดนสุพรรณ ปืนบ่มีลูก ร้องโดย สมัยอ่อนวง บ่เป็นอย่างดอก เจ็บแท้หนอ ครูการร้องคู่กับสมัยอ่อนวง เหมือนข้าวคอยเคียว ร้องโดย เพลินพิศภูชนะ หลังปี พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แต่งเพลงให้กับนักร้องอื่นๆดังอีกหลายคน เช่น หัวอกพ่อสื่อ ร้องโดย ภูมินทร์อินทพันธ์ รักทรมาน ร้องโดย สอนเพชรสอนสุพรรณ รักเก่าที่บ้านเกิด ร้องโดย สุริยาชินพันธ์ และเอกชัยศรีวิชัย ในปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้แต่งเพลงให้กับนักร้องดังถึงสองคนคือ รังสีเสรีชัย มีเพลง น้ำกรดแช่เย็น ต่อไม้ที่ตายแล้ว รอวันเธอว่าง และสิรินธานิยากร ซึ่งเป็นลูกศิษย์คนโปรดมีเพลง น้องว่างทุกวัน คิดฮอดอีสาน รู้ว่าเขาหลอก จะขอก็รีบขอ ในปี พศสองพัน ห้าร้อยสิบสี่ ครูกานต์ได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานจากบทเพลง แสบหัวใจ และปืนบ่มีลูก ได้รับรางวัลกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยจากเพลง บ่เป็นหยังดอก รู้ว่าเขาหลอก รักกับพี่ดีแน่ และเพลงจะขอก็รีบขอ ขับร้องโดยสิรินธานิยากร โดยในงานมีเหล่าบรรดาศิลปินและเพื่อนพ้องในวงการเพลงลูกทุ่ง มาแสดงความเสียใจอย่างมากมาย อาทิเช่น กังวานไพลูกเพชร จิรพันธ์วีรพงศ์ ชินกรไกรลาศ แดนบุรีรัมย์ ครูสุรินทร์ภาคสิริ ครูลบบุรีรัตน์ และลูกศิษย์คนโปรดของครูกานต์อย่างสิรินธานิยากร
ครูการเหมือนกับเพื่อนกัน อันไหนผิด ก็บอกอย่าทำ บางทีก็ไปหางานมาให้ทำ ตลอดงานเนี่ย การกรุณวงศ์หางานมาให้ทำอยู่ตลอดเวลาเลย เพื่อน พี่ครู ที่ดีคนหนึ่งเลย สำหรับการกรุณวงศ์ ใช่ ถึงแม้ว่าจะจากไปตอนนี้ก็ยังคิดถึงอยู่
ครั้งสุดท้ายที่ก่อนที่เขาจะเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเราได้ไปร่วมสังสรรค์กันที่นครนายกก็ถ่ายรูปกันไว้ เป็นครั้งสุดท้ายหนังสือพิมพ์ก็เอาไปลงภาพนี้เป็นภาพที่ประทับใจที่สุดแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ความเป็นเพื่อนก็ยังเป็นเพื่อนอยู่ตลอดเวลา
จริงๆประทับใจประทับ ประทับในความเป็นครูเนี่ยมาตั้งแต่ แรกพบตั้งแต่วันแรกที่เจอกันครูท่านนี้คือครูการการุณวงศ์ในหนังสือที่เขียนเป็นความจริงทุกอย่างก็คือครูเป็นคนบอก อย่ามายุ่งกับวงการนี้เลยในวันที่เราประกวดร้องเพลงลูกทุ่งที่ชุมทางชุมทางคนเด่นในวันนั้น สุดท้ายก็ครูผู้ที่บอกว่าไม่ต้องมายุ่งกับวงการนี้ก็เป็นคนที่สร้างเราครูจะให้เกียรติกับทุกๆคน มันเป็นสิ่งที่ที่ครูมีอยู่ในตัวเป็นตัวตนของครู
โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมา ศพของครูกานต์ได้รับพระราชทานเพลิงศพ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ เมรุ วัดมกุฏกษัตริยาราม
เขาชิมเบื่อแล้ว